เฮ้อกลับร่างเดิมสักทีทุกอย่างคงปกติแล้ว
ยังดอดท่านพี่ วันนี้ริษยากับมัสยาจะมาต่อสู้กับเราอีกครา
อีกแล้วเหรอ ข้าไม่อยากโดนจับตัวไปนะ
ไม่หรอกท่านพี่ มีนา
เอ๊ะ เจ้า
ย่า
เย่
อ้าวอ้าวย่าเจ้า มีนา เจ้าทำให้พลังของข้ากลายเป็นน้ำแข็ง แล้วยังปล่อยพลังน้ำแข็งใส่ข้าอีก
ก็เจ้าเริ่มก่อนเองนี่มัสยา
เจ้าย่า นี่เจ้าหนีพลังของข้างั้นหรือ ย่า ริษยา
<laughs> มาได้เสียทีนะ มัจฉา
ช่า
นี่เจ้ากล้าดียังไงฮะ ย่า
ชึง
เจ้าป้องกันตัวเองอยู่แล้วหรือ นี่เจ้ากำลังทำสิ่งใด
หยุดนะมีนา
ข้าไม่หยุด เอ๊ะ นี่เสียงมัจฉาเหรอ
ใช่ นี่คือเสียงพระธิดามัจฉากำลังร้องเพลง
ร้องเพลงในเวลานี้นะ บ้าไปแล้วมัจฉา แต่เสียงนี่เพราะเหมือนสายน้ำที่พัดเลย
ตอนนี้พระธิดามัจฉากำลังร้องเพลงมนตราบรรเลง เอาไว้กำจัดคนชั่ว เช่น เงือกที่มีความชั่ว มนุษย์ที่มีความชั่ว สัตว์ หรืออื่นๆที่มีความชั่ว ทุกอย่างที่มีความชั่วอยู่ในจิตใจ
ถ้างั้นทำไมเจ้าไม่ถูกกำจัดล่ะมัสยา
คือข้าไม่ใช่คือ
ข้าว่าแล้วว่าเจ้าต้องดีแน่ๆ ไปหามัจฉากัน
มีนะ ฉัน
โอ๊ย
ท่านพี่ ท่านพี่
มีนามัสยา พวกเจ้าสองตนอยากรู้ไหมล่ะ ว่าใครเป็นคนสังหารพระธิดาอันดา ท่านแม่ของข้าไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ท่านแม่งั้นหรือ
เจ้าไม่จำเป็นต้องเล่าให้ฉันฟังหรอกนะ ฉันจะเล่าให้ฟังเอง